เจอกันอีกแล้วครับกับ Sport Timeline ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ครับสำหรับเมื่อวานครับที่ให้ไปในหน้า YouTube สาม คู่ครับ คู่แรกครับเป็นการเจอกันระหว่าง พี เอส วี Eindhoven พบกับเซบียาครับ คู่นี้ครับให้ต่อ พี เอส วี Eindhoven เจ้าบ้านที่ราคาปอปาครับชนะไป สอง ประตูต่อศูนย์กินไปเต็มๆครับ คู่ที่สองครับยูเนียนเบอร์ลินเจอกับอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมคู่นี้ให้ ต่อยูเนียนเบอร์ลินเจ้าบ้านที่ราคาปอปาครับชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่งครับกินเต็มอีกแล้วครับสำหรับคู่ที่สองครับคู่ที่สามครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับบาร์เซโลนาคู่นี้ให้ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ราคาปอปาครับชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่งครับกินไปเต็มๆครับสำหรับเมื่อวานในหน้า YouTube สาม คู่ครับตัว วี ไอ พี ครับเมื่อวานที่ให้ไปครับโมนาโกเจอกับเลเวอร์คูเซ่นคู่นี้ให้ต่อโมนาโกที่ราคาปอปาครับโอ้โหโมนาโกครับเหลือจะเชื่อครับเปิดบ้านแพ้ให้กับเลเวอร์คูเซ่นไปสองประตูต่อสามครับสำหรับเมื่อวานครับในหน้า YouTube กินเต็มทุกคู่แต่ตัว วี ไอ พี ในกลุ่มที่ให้ไปครับขออภัยด้วยจริงๆครับสำหรับวันนี้ครับขอแก้ตัวใหม่อีกหนึ่งวันครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างไมน์พบกับมุนเช่นกัดบัตเป็นการเจอกันในฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับเตะกันเวลาตีสองครึ่งตามเวลาบ้านเราครับสำหรับไมน์เจ้าบ้านวันนี้ครับอันดับเก้าของตารางคะแนนครับยี่สิบเอ็ดนัดที่ผ่านมามียี่สิบเก้าคะแนนครับสำหรับมุนเช่นกัดบัตครับทีมเยือนวันนี้ครับอันดับแปดของตารางคะแนนครับยี่สิบเอ็ดนัดที่ผ่านมามียี่สิบเก้าคะแนนครับคู่นี้ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันครับคะแนนก็เท่ากันครับสำหรับ ผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่เลยครับนัดที่ผ่านมาของไมน์พวกเขาบุกไปชนะเลเวอร์คูเซ่นได้สามประตูต่อสองครับสำหรับมุนเช่นกัดบัตนัดที่ผ่านมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับเปิดบ้านชนะบาเยิร์นมิวนิกไปสามประตูต่อสองครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นไมน์ที่ชนะมุนเช่นกัดบัตไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับคู่นี้ครับราคาเปิดมาเป็นไมน์เจ้าบ้านต่อที่ราคาปอปาครับ ต้องบอกว่าคู่นี้อย่างที่บอกครับสูสีกันเหลือเกินนะฟอร์มช่วงหลังก็ต้องบอกว่าดีครับถือว่าดีด้วยกันทั้งคู่ครับอาจจะมีบ้างครับสะดุดแพ้สะดุดเสมอบ้างครับตามตามธรรมดาครับตามฟอร์มของทีมกลางๆตารางครับผลงานมักจะเป็นแบบนี้ครับลุ่มๆดอนๆครับสำหรับวันนี้ผมมองแล้วครับฟุตบอลสูสีกันเหลือเกินครับไมน์ศูนย์ห้าเป็นทีมที่จัดว่าเล่นในบ้านของตัวเองได้ดีทีมหนึ่งครับสำหรับ มุนเช่นกัดบัตอย่างที่ทราบกันครับถ้าเล่นในบ้านของพวกเขาแน่นอนครับพวกเขาดีแน่นอนครับแต่ถ้าเล่นเป็นทีมเยือนเมื่อเมื่อไหร่ครับมุนเช่นกัดบัตมักมีปัญหาเสมอครับสำหรับคู่นี้ผมมองแล้วครับราคาปอปาของเจ้าบ้านอย่างไมค์ครับผมมองไม่น่าจะแพ้ในบ้านครับ ผมมองแล้วครับไมค์ไม่แพ้ในบ้านราคาปอปาแบบนี้น่าจะวัดใจที่ไมค์ครับผมบอกว่าไมค์มีทีเด็ดพอครับที่จะน็อกมุนเช่นกัดบัตได้ครับเล่นในบ้านของตัวเองครับมักทำผลงานได้ดีครับคู่นี้ผมมองไปที่ไมค์ครับในบ้านไม่แพ้ครับมีสิทธิ์ชนะมีสิทธิ์มองถึงสามคะแนนได้เลยครับสำหรับไมค์ครับคู่นี้คู่แรกครับ ชอบเหลือเกินครับไมค์ครับน้องไมค์ป่วนเมืองครับวันนี้มาแน่นอนครับเล่นในบ้านไม่มีแพ้ครับมีสิทธิ์ลุ้นสามคะแนนได้ครับสำหรับคู่นี้มองแล้วครับไมค์กับราคาปอปาไม่ทำให้เสียใจแน่นอนครับ เราไปต่อกันคู่ที่สองของวันนี้เลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างเอลเช่พบกับริวเบติสเป็นการเจอกันในฟุตบอลลาลิก้าสเปนเตะกันเวลาตีสามตรงตามเวลาบ้านเราครับสำหรับเอลเช่ครับเจ้าบ้านวันนี้ครับอันดับบ๊วยของตารางคะแนนครับยี่สิบสองนัดที่ผ่านมาพวกเขามีแค่เก้าคะแนนครับสำหรับริวเบติสครับ ทีมเยือนวันนี้ครับอันดับห้าของตารางคะแนนครับยี่สิบสองนัดที่ผ่านมาพวกเขามีสามสิบเจ็ดคะแนนครับสำหรับผลงานที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับนัดที่ผ่านมาของเอลเช่พวกเขาเปิดบ้านแพ้ให้กับเอสปันยอนไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับสำหรับริวเบติสครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านชนะริวบายาโดลิดไปได้สองประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นริวเบติสที่ถล่มเอลเช่ไปสามประตูต่อศูนย์ครับราคาคู่นี้เปิดมาเป็นริวเบติสทีมเยือนต่อที่ปอปาครับสำหรับเอลเช่เจ้าบ้านต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ผมกล้าพูดเลยครับตกชั้นแน่นอนครับมาตรฐานของพวกเขาไม่เหมาะสมจริงๆครับกับลาลิก้าของสเปนครับน่าจะต้องไปเริ่มต้นใหม่ครับในเซกุนดาบีครับหรือดิวิชั่นสองของสเปนครับสำหรับ ริวเบติสครับตอนนี้พวกเขาครับอันดับห้าของตารางคะแนนลุ้นไปเตะแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับตอนนี้คะแนนตามอันดับสี่อย่างแอตมาดริดอยู่แค่สี่คะแนนครับวันนี้เป็นโอกาสดีเหลือเกินครับที่จะทำแต้มไล่จี้อันดับสี่อย่างแอตมาดริดผมมองนะครับคู่นี้ครับ เอลเช่ครับโอ้โหห่วยแตกเหลือเกินครับฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าเล่นบอลไม่มีทรงครับกับราคาปอปาของริวเบติสผมมองแล้วครับ ยังไงก็ ไม่ไม่ไม่น่าจะเสียครับน่าจะได้กินครับกับราคาปอปาแค่หนึ่งลูกก็กินเต็มผมมองแล้วครับคู่นี้ครับริวเบติส แรงจูงใจของพวกเขาเยอะกว่ามีมากกว่าครับตัวผู้เล่นก็ดีกว่าครับคุณภาพก็ดีกว่าดีกว่าทุกอย่างครับริวเบติสกับราคาปอปาวันนี้วัดไปเลยครับไม่กินเต็มก็เสียครึ่งหนึ่งแค่นั้นเองนะครับง่ายๆครับคู่นี้คู่ที่สองครับคู่นี้คู่ที่สองครับเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างริวเบติสที่ราคาปอปาครับ เราไปต่อกันคู่ที่สามของวันนี้เลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างฟูแล่มพบกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ครับสำหรับคู่นี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะกันเวลาตีสามตรงตามเวลาบ้านเราครับสำหรับฟูแล่มเจ้าบ้านครับอันดับหกของตารางคะแนนครับยี่สิบสี่นัดที่ผ่านมาพวกเขามีสามสิบแปดคะแนนครับสำหรับวูฟแฮมตันทีมเยือนครับอันดับสิบห้าของตารางคะแนนครับยี่สิบสามนัดที่ผ่านมาพวกเขามียี่สิบสามคะแนนครับสำหรับฟูแล่มครับ ผลงานนัดที่ผ่านมาพวกเขาบุกไปชนะไบรตันได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสำหรับวูฟแฮมตันครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเปิดบ้านแพ้ให้กับบอร์นมัธไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับสำหรับคู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับราคาเปิดมาเป็นฟูแล่มต่อที่ราคาปอปาครับบอกเลยครับผลงานของฟูแล่มเจ้าบ้านต้องบอกว่าช่วงหลังสุดยอดจริงๆครับโอ้โหพวกเขาครับ ทำไปทำมาครับเล่นไปเล่นมาครับฟูแล่มตอนนี้ครับมีพื้นที่มีลุ้นครับพื้นที่ไปเตะแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าครับคะแนนตามอันดับสี่อย่างสเปอร์อยู่แค่ สี่คะแนนครับผมบอกเลยครับวันนี้ฟูลแลมเล่นในบ้านครับหวังสามแต้มแน่นอนครับเจอกับทีมหนีตกชั้นอย่างวูฟแฮมตันที่ต้องบอกผลผลงานช่วงหลังต้องบอกว่ากระท่อนกระแท่นเหลือเกินครับสำหรับวูฟแฮมตันครับตอนนี้คะแนนห่างจากโซนตกชั้นแค่สามแต้มครับมองวันนี้ครับฟูลแลมในบ้านไม่น่าจะแพ้ครับผมมองครับถึงแม้วูฟแฮมตันจะมาเล่นเกมรับครับวันนี้ฟูลแลมพวกเขาในบ้านดุดันจริงๆครับฤดูกาลนี้ฟูลแลมเป็นทีมหนึ่งครับที่เล่นครับแพ้ในบ้านยากเหลือเกินครับทีมใหญ่ๆมาเมื่อไหร่สะดุดตลอดครับสำหรับคู่นี้ผมมองแล้วครับราคาปอปาวัดใจเจ้าบ้านไปเลยครับไม่เสียครึ่งหนึ่งก็กินเต็มครับแค่ราคาปอปาครับสำหรับคู่นี้ครับเจ้าสัวน้อยฟูลแลมทีเด็ดจริงๆครับสำหรับคู่นี้เชียร์ไปที่เจ้าบ้านครับน่าจะดูดีกว่าน่าจะเฉือนได้ในท้ายที่สุดครับสำหรับคู่นี้คู่ที่สามต่อฟูลแลมที่ราคาปอปาครับสำหรับวันนี้ครับจัดไปเน้นๆครับสามคู่ในหน้า YouTube ครับคู่แรกครับไมซ์เจอกับมึนเช่นกันบัตรคู่นี้ให้ต่อไมซ์เจ้าบ้านที่ราคาปอปาครับคู่ที่สองครับเอลเช่เจอกับริวเบติสคู่นี้ให้ต่อริวเบติสทีมเยือนที่ราคาปอปาครับคู่ที่สามครับฟูลแลมเจอกับวูฟแฮมตันคู่นี้ให้ต่อฟูลแลมเจ้าบ้านที่ราคาปอปาครับสำหรับฟุตบอล วี ไอ พี วันนี้ครับในกลุ่มครับเหมือนเดิมครับจัดให้ไปเลยครับเน้นๆครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างลิวพบกับแบดครับเป็นฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเตะกันเวลาตีสามตรงตามเวลาบ้านเราใครอยากได้บทสรุปบทวิเคราะห์มาตามผมที่ ไลน์แอดนี้ได้เลยครับต้องบอกว่าช่วงนี้ครับ มาดีเหลือเกินครับทั้งบอล วี ไอ พี และบอลสเต็ปครับสำหรับใครครับที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นรีบๆมาเลยครับฟุตบอลช่วงนี้ค่อนข้างจะเดาทางง่ายครับฟุตบอลช่วงนี้ครับทีมไหนมันหนีตกชั้นทีมไหนลุ้นไปฟุตบอลยุโรปชัดเจนเหลือเกินครับวิเคราะห์ต้องบอกว่าค่อนข้างจะเป็น ค่อนข้างจะง่ายครับค่อนข้างจะเป็นไปตามอย่างที่คาดไว้ครับสำหรับวันนี้ครับก่อนจากกันครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับสำหรับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับ Sport Timeline